คร
สวัสดีครัับ
บผมต้นข้าวชยุทธครับ
ผมนิวอัครวินครับ
อ่ะความเข้มข้นของละครมันทวีทุก EP เลยเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับอย่างที่พวกผมบอกไงว่ามันจะเข้มข้นขึ้นทุกๆ
เออ
EP แน่นอนใช่ตอนนี้เราก็เข้ามาถึง
เรื่อยๆ ใช่
EP ที่ 10 ใกล้
ครับ
11 12 แล้วก็โอ้โหเรียกว่า มีหลายตัวละครที่เปิดเผยตัวหรือว่า
อืม
มุมบางมุมที่เราไม่เคยเห็นนี่คนนี้เลยดีกว่า
ใช่
เออ
เป็นไง
ก็โชว์ความเหี้ยมให้ทุกคนเห็นเนาะว่า
feedback
อ่า
ตอนที่ 10 ของเขานี่สุดยอดมาก
ไม่ได้เลย
อย่าทำให้เขาโกรธอย่าทำให้เขาโกรธเพราะพ่อเขาตอบพร้อมซัดเลย
เขาเอาจริงคนนี้เขาเอาจริง
อืมเอาจริง
อยากจะอ้อนอะไรกับแฟนๆบ้างอะแต่ละคนเลยว่าเป็นยังไงบ้างเออ
ก
character พวกเรา
็ เข้าถึง EP ที่ 10 แล้วทะเลหลวงก็ยังมีความใจร้อนอยู่บ้างก็อยากจะให้ทุกคนนะครับยังเอาใจช่วยอยู่นะครับยัง
เออ
support ตัวละครทะเลหลวงอยู่นะครับอย่าเพิ่งท้อใจกับว่าทะเลหลวงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้
เออ อ่า
อืม
พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่
นะเพราะคนดูลุ้นมากเลยว่าเธอจะแบบจะเลยเย็นลงเมื่อไหร่หรือจะยังไงอะไรบ้าง
เย็นลงเย็นลงนี่เขาเวลาเขาเข้าซีนกับ อย่างปานชีวาอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่มีความใจร้อนนะอะไรอ
อ่า
อ่า
ย่างงี้ก็มีหลายๆแง่มุมให้ติดตามใช่
มุมสดใสมุมสดใส
อันนั้นหวานสายหวานไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่ะอ่ะของเราล่ะร้อนทุก EP เลย
ก็อยากให้คนดูนะครับอย่าเพิ่งโกรธมหาสมุทรมากเออแต่ถึงอาจจะไม่ทันแล้วแต่ว่า
อ่าอ่า
มหาสมุทรเขามีเหตุผลของเขาเนาะแต่เขาก็เหมือนตอนนี้เราก็เริ่มจะรู้แล้วว่าศัตรูที่แท้จริงคือใครกันแน่เออก็อาจจะไม่แน่มันอาจจะเกิดอะไรพลิกผันขึ้นก็ได้ครับ
ใช่ ใช่ อาจจะจากที่ตีกันอาจจะมาช่วยกัน
เนี่ยนั่นน่ะสิ
อ่า
อ้าว
มันจะรวมตัวกันไหมเออ
อ่า
อาจจะมีอย่างนั้นก็ได้
ก็ต้องรอดูรอดูรอ
ต้องติดตาม
หรือ
ดู
ใช่ครับ
หรืออย่างของเราบางซีนก็แซ่บเหลือเกินอยากให้พูดถึงหน่อยยังไงเนี่ยฮะ
บางซีนก็แซ่บ
ทุ่มทุ่มสุดตัวเลย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
อ๋อก็ตามสไตล์เขาแหละตามสไตล์มหาสมุทรเขาก็ต้องมีบ้างอ่ะเขาทำทุกทางได้อยู่แล้ว
อ่า อ่า อ่าเขินไหมอ่ะเขินไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เขินไม่เขินมากไม่เขินมากครับ
อ่า
ซีนนั้นผมเห็นพี่เขาเล่นผม ลุก
อ่า
นอนพิงอยู่ลุกหลังตรงเลยนะนั่งดู
อ่า
ทำไมทำอย่างเงี้ย
เฮ้ย เพราะว่าวันนั้นที่เขาถ่ายเราไม่ได้อยู่ไง
ใช่ไหม
อ่า
มันเป็น part ของเขาเป็นคอนโดเขาเราไม่เคยเห็นอะไรอย่างงี้พอเราเห็นแล้วแบบเซอร์ไพรส์แบบเฮ้ย
อ่า เออนะ
ไปเล่นอะไรมาวะเนี่ย
นะใช่ไหม
<laughs> แม่โทรตามไม่กลับบ้าน
แต่ดีแต่ดี แต่ดีแต่ดีมาก
แล้วมันไว้ใจช่องวันไม่ได้เผลอๆมันจะกลับมาแบบคู่นี้มันจะจิ้นกันหรือเปล่าฮะ
<laughs> อย่าไว้ใจช่องวันงั้นเขาบอก
อย่าไว้ใจอย่าไว้ใจ
เออ
ตอนนี้ยังไม่ไว้ใจตัวเองเลยตอนนี้
ใช่ใช่
เออ
งงๆอยู่
ก็ใครอยากจิ้นใครอยาก ship นะครับคู่เราก็สามารถ ship กันได้ โพสต์ลงโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยก็จะไปตามดูนะครับแต่ว่าแล้วก็มีคู่อื่นๆด้วยเนาะก็แบบฝากติด่ตามคู่อื่นๆด้วยนะครับที่ทุกคนตั้งใจแสดงมากๆครับใช่
ใช ครับ อืม
อยากให้คนดูช่วยเชียร์แบบเหตุการณ์ไหนหรือแบบอะไรยังไงที่แบบมันจะต้องรีบคลี่คลายแล้วอะมันขัดใจทุกเหตุการณ์เลยตอนเนี้ย
ผมว่าก็อาจจะเป็นเรื่อง ไส้ศึกใน
อ่า
อืม
สยามรพีแหละผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นประเด็นที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องเราเนาะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ใช่เพราะเหมือนตอนนี้ศัตรูจริงๆมันเริ่มเผยตัวออกมาแล้วเออ
ยิ่งสีน้ำนี่ยิ่งน่าโดนกดใหญ่มากเลย
ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
อินนะเนี่ยพี่อินนะ
เขาแก้ตัวไปแล้วพี่ไม่เชื่อเลยฮะ
เออพี่ต้องเชื่อเขาบ้างดี
ไม่เชื่อเลย ไม่เชื่อเลย
เฮ้ยโอ้โห
ไม่เชื่อ
เฮ้ยพี่กีนเล่นอะไรเนี่ย
<laughs>
เอ้ยเฮ้ยแต่นางเล่นดีเออ
โทษครับพี่
เล่นดีมากเล่น
นี่
ใช่พี่กรีนเก่งมากใช่
ดีมากเล่นดีมาก
เยี่ยมจริงๆ
เดี๋ยวหลังๆผมก็จะมีปะทะกับพี่กรีนมากเหมือนกันใช่สนุกมาก
ใช่ มีเจอพี่กรีนแน่นอน
นี่ ตอนโดนพ่อเธอนี่แบบไอ้นี่นะเรา
โหมันมากพี่ตอนถ่ายมันมาก
แบบ ช่วย ช่วยเลยอะบอกว่าเฮ้ยพี่อ่ำอย่าเบาอย่าเบาแรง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 
<laughs> เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ
เลือดกบปากไปแล้วนะ
เออใช่ใช่ใช่ไม่แบบมันแต่ละเหตุการณ์แต่ละซีนบางทีอะมันทำให้คนดูแบบลุ้นแล้วแบบ
อืม
มันอินไปด้วยอะ
ใช่แล้วก็ได้
อืมใช่
feedback มาอันหนึงก็คือแบบว่าดำเนินเรื่องเร็ว
ใช่
สนุกไม่มีแผ่วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เข้าใจง่ายอะไรอย่างงี้
ไม่อืดเลยไม่ต้องปูอะไรเยอะแล้วแบบ ฉับเลยนะ
อืม
อ่ะให้ฝากถึง ผลแล้วก็แบบจะคลี่คลายยังไงของแต่ละคนหน่อยเร็ว คนดูจะได้แบบรีบเอาใจช่วย
อาจจะบอกอะไรได้ไม่เยอะนะยังบอกอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่
อ่า
ต้องอยากให้ติดตามมากกว่าเพราะว่า
ก็ อืม
ปมมันก็คงยังไม่แก้ได้เร็วๆนี้อะไรเงี้ยครับก็จะยัง่ดำเนินต่อไปจนถึงแบบช่วงท้ายๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนติดตามละครเรื่องทายาทหมายเลข1ต่อไปนะครับเพราะว่าก็จะมีหลายๆตัวละครที่ออกมาเปิดเผยตัวตนมากมายหรือว่าในแง่ที่เราไม่คิดว่าตัวละครจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะให้ติดตามทายาทหมายเลข1นะครับผม
ใช ครับ ใช่ มันจะมีอะไรที่พีคแล้วก็สนุกขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลยครับ
ครับ
จะมีบทแซ่บๆอีกไหม
ไม่บอกดีกว่าต้องรอดู โอเค
อ่ะรอดูรอดูอ่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ